Payday 3 เหลือผู้เล่นไม่ถึง 300 คนภายใน 4 เดือน จากที่ Payday 3 เคยมีผู้เล่นสูงสุดถึงกว่า 77,000 คนในช่วงแรกของการเปิดตัวเกม แต่แล้วยอดผู้เล่นก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จนปัจจุบันเหลือผู้เล่นต่อวันไม่ถึง 300 คน ในขณะที่ Payday 2 ยังมีผู้เล่นเกือบ 30,000 คน แม้ตัวเกมจะผ่านเวลามาแล้วเป็น 10 ปี โดยหากดูในด้านคะแนนของสื่อ ก็จะเห็นว่า Payday 3 ทำได้ไม่ต่างกับ Payday 2 สักเท่าไหร่เลย รวมทั้งภาพและก็ระบบการเล่นก็ถูกอัปเกรดให้ดีขึ้นด้วย โดยปัญหาหลักๆ ที่ทำให้ Payday 3 ยังไม่เป็นที่นิยมเท่ากับ Payday 2 ก็คือเรื่องปัญหาทางด้านเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ด้วยความที่ Payday 3 จำเป็นต้องเล่นออนไลน์ตลอดเวลา แม้จะเล่นภารกิจแบบโซโล่คนเดียวก็ตาม เนื่องจากตัวเกมรองรับระบบ Cross Progression ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ โดยที่สามารถเล่นต่อจากตัวละครเดิมได้เลย ทำให้เวลาเข้าเล่นเกม Payday 3 จำเป็นต้องออนไลน์ตลอดเวลา เพื่ออัปเดตตัวละครของผู้เล่นให้เป็นปัจจุบันเสมอ แต่ด้วยเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้ที่ออกมาได้ค่อนข้างแย่มากๆในช่วงเริ่มต้น ชนิดที่ว่าสร้างห้องเล่นแบบโซโล่ก็ยังต้องรอถึง 3-5 นาที หรือถ้าเกิดไปหาห้องเล่นกับคนอื่นๆ ก็อาจจะโชคร้ายเจอบั๊กที่ในช่วงแรกที่เกมเริ่มปล่อยออกมา จะมีโอกาสเจอบั๊กที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่ค้นหาห้องให้ผู้เล่น และจะทำให้ผู้เล่นติดอยู่ในหน้าค้นหาห้องเป็นชั่วโมงเลย ซึ่งปัญหาของเซิร์ฟเวอร์นี่แหละ ที่ทำให้ Payday 3 โดนถล่มรีวิวแง่ลบกระจุยใน Steam ตั้งแต่วันแรกที่เกมวางจำหน่าย ทั้งปัญหาด้านระบบเกมที่ขาดระบบที่จำเป็นต่อการเล่น อย่าง In-Game Voice Chat ที่ Payday 3 ไม่สามารถคุยกันในเกมได้ สามารถทำได้เพียงแชทคุยกันเท่านั้น ทำให้ลำบากต่อผู้ที่หาห้องเล่นแบบคนเดียว เพราะไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นในเกมได้ ทั้งไม่มีระบบโหวตเตะผู้เล่นออกจากเกมด้วย ทำให้หากหาห้องแล้วไปเจอผู้เล่นที่ AFK ก็ต้องออกจากเกมแล้วไปหาห้องใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ประสบการณ์เล่น Payday 3 แบบคนเดียวแย่เอามากๆ ประกอบกับเกมหลักของตัว Payday 3 มีเนื้อหาค่อนข้างน้อย โดยในเริ่มแรกมีด่านหรือที่ในเกมเรียกว่า Heist ให้เลือกเพียงแค่ 8 Heist ในขณะที่ Payday 2 มี Heist ฟรีให้เลือกเล่นกว่า 20 Heist ยังไม่นับรวมกับ DLC อีก 21 Heist ในขณะที่ราคาของ Payday 3 สูงกว่า Payday 2 ถึงเกือบ 5 เท่า จึงทำให้คนที่ซื้อ Payday 3 ตั้งแต่ Day 1 รู้สึกว่าเกมนี้ไม่คุ้มเลย รวมทั้งการที่หลายคนผิดหวังกับ cutscene ใน Payday 3 ที่เลือกใช้เป็นภาพนิ่งประกอบกับเสียงบรรยาย ทั้งที่ใน Payday 2 เคยใช้ cutscene เป็นคนแสดงมาแล้ว อย่างไรก็ตาม สตูดิโอผู้พัฒนาเกมซีรีส์ Payday Starbreeze ก็ยังคงมีการปรับปรุงเกมและเพิ่มเนื้อหาให้ Payday3 อยู่เรื่อยๆ โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2023 ได้มีการปล่อยด่านฟรีเพิ่มให้อีก 2 ด่าน และในเดือนธันวาคมได้ปล่อย Payday Chapter 1 โดยสำหรับใครที่เป็นเจ้าของ Payday3 Silver Edition และก็ Gold Edition ก็จะได้ DLC Chapter 1 นี้ไปฟรีๆ แต่ Payday3 ก็ยังคงมีเนื้อหาเกมที่น้อยกว่า Payday2 อีกจำนวนมาก หากใครที่อยากจะกลับไปเล่น Payday3 ก็อาจจะรอให้แฟนพันธุ์แท้ซีรีส์ Payday ที่ทุกวันนี้ยังคงเล่น Payday2 เป็นจำนวนกว่า 30,000 คน ย้ายไปเล่น Payday3 ก่อน และนั่นอาจถึงค่อยเป็นเวลาที่ผู้เล่นทั่วไปอย่างเราๆ ค่อยกลับไปเล่น Payday3 ใหม่ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย